สองรอบ
เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจากพิษโควิด-19 สู่อาชีพเสริม เลี้ยงนกกระทา เพื่อเก็บไข่ขายสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้ทุกวัน หลังหักค่าใช้จ่ายแล้ววันละ 1,300 บาท ถึง 1,500 บาท ส่วนมูลขี้นกก็ส่งขายให้ชาวบ้านกระสอบละ 100 บาท สำหรับนกที่อายุมากแล้วก็สามารถขายเป็นตัวส่งตลาด เพื่อเอาไปทอดขายได้อีกกิโลกรัมละ 60 บาท คุณประภัสสรจันสาขะ หรือพี่แปรง เจ้าของอ.เพิ่มพูนทรัพย์ฟาร์ม หมู่ 3 ตำบลสระสมิง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยว่า ช่วงที่เจอวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด ซึ่งตนนั้นเป็นแม่ค้าขายบาร์บีคิว หม่าล่า ปลาหมึกย่างตามตลาดนัด ต้องประกอบอาชีพไม่ได้ เพราะถูกคำสั่งทางการห้ามรวมตัว แต่ครอบครัวยังมีค่าใช้จ่าย เลยลองค้นหาอาชีพที่พอทำได้ ก็เจอกับอาชีพเลี้ยงนกกระทาขายไข่ จึงนำมาทดลองเลี้ยงเพื่อหารายได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องคนในครอบครัว 4 ชีวิต การเริ่มเลี้ยงตอนแรก ทดลองซื้อแม่พันธุ์นกกระทามาเลี้ยงราว 200 ตัว สามารถเก็บไข่มาต้ม แล้วเร่ขายตามหมู่บ้านได้วันละ 200-300 บาท ถือว่าพอเป็นทุนให้มีเงินใช้จ่ายไปแต่ละวัน ก็เลยเพิ่มการเลี้ยงขึ้นเรื่อยๆ หวังให้มีรายได้เข้ามามากขึ้น จนสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิดเริ่มดีขึ้น จึงยึดอาชีพเลี้ยงนกกระทาขายไข่ สร้างรายได้เลย พร้อมขยายโรงเลี้ยงจากเดิม 500 ตัวเป็นหลายพันตัว ก็มีปัญหาเรื่องของตลาด เพราะปริมาณไข่นกกระทาล้น ปริมาณความต้องการของตลาดตามหมู่บ้าน จึงต้องหาตลาด และทำเป็นขายส่งแทนการเร่ขายเหมือนช่วงแรก ก็เลยส่งขายในตลาดค้าส่งตลาดเจริญศรี อำเภอวารินชำราบ จนสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคคลี่คลายลง และตลาดเปิดค้าขายได้อย่างเต็มที่ มีความต้องการไข่มากขึ้นวันละไม่ต่ำกว่า 4,000 ถึง 5,000 ฟอง ก็เลยขยายการเลี้ยงเป็น 7,000 ตัว มีรายได้จากการเก็บไข่ขาย หลังหักค่าใช้จ่ายแล้ววันละ 1,300 บาท ถึง 1,500 บาท สำหรับวิธีการเลี้ยงนกกระทานี้ไม่ยาก เพราะนกไม่ค่อยป่วย เป็นนกที่กินจุ คือกินได้ทั้งวัน จึงต้องให้อาหารอย่างน้อยวันละ 2 ครั้งทั้งเช้าและเย็น โดยช่วงเย็นต้องให้หัวอาหารเผื่อไว้ในรางอาหาร เพราะถ้านกกินไม่อิ่มก็จะไม่ไข่ พร้อมให้เปิดพัดลมระบายอากาศตลอดเวลา เพราะถ้าอากาศร้อนทำให้นกหงุดหงิดก็จะไม่ไข่เช่นเดียวกัน ช่วงกลางคืนก็เปิดไฟไว้ให้ด้วย นกจะมีสุขภาพดี หากต้องการเลี้ยงหรือหาลู่ทางสร้างอาชีพ ขอคำปรึกษาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0816447941
ก็เลยดูใน YouTube อันนี้ไปเจอฟาร์มใหญ่ๆเนาะ YouTube ทีนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าเราต้องเลี้ยงนกกระทา แล้วก็แต่ว่าช่วงนั้นตลาดก็ปิดเนาะมันก็ยังเป็นปัญหาอยู่เราก็เลยยังไม่กล้าที่จะเลี้ยงเยอะลงเยอะ เราลงตอนแรกอ่ะ200ตัวเราก็มาขายตามหมู่บ้านพอได้ค่ากับข้าวบ้าง คือเดินเดินขายแหละต้มต้มต้มแล้วก็จะมีซอสใส่แพ็คเป็นกล่องละ20 บาท แล้วทีนี้มันก็คือมันยังใหม่อยู่เนาะตามบ้านเรามันยังใหม่อยู่นกกระทานเขาก็กินกัน จ้ะก็คือพอขายได้แล้วเราก็เพิ่มมาเป็น500ตัว อืม500ตัวก็คือ ก็ยังขายได้อยู่ แล้วทีนี้เราก็มันก็น่าจะทำได้เยอะกว่านี้ คือว่ามันก็คือถ้าเพิ่มจำนวนนกแล้วรายได้เราก็จะเพิ่มขึ้น เราก็เลยเพิ่มมาเป็น1,000ตัว พอถึง1,000ตัวทีนี้ไข่มันเยอะมันก็ไข่วันละ700-800ฟองอย่างเงี้ยตามหมู่บ้านมันก็จะก็คือเขาก็จะเริ่มแบบอืดๆกันละเราก็ต้องไปหาตลาดหาตามร้านที่เขาขายไข่ เราก็ไปถามที่เจริญศรีตลาดเจริญศรีนะคะที่วารินน่ะ เขาก็บอกเขาก็รับอยู่แต่ว่าช่วงนี้มันโควิดก็คือยังรับไม่เยอะนะ ก็คือสักสองวันมาส่งครั้งหนึ่งสัก ไม่เกิน2,000ฟองอย่างเงี้ย เราก็ไปตามที่เขาอันนี้แหละช่วงโควิดมันก็จะมีช่วงที่ว่า เขามาฉีดวัคซีนกันแล้วเนาะมันก็เลยตลาดก็เริ่มเปิดได้ ก็คือเริ่มดีขึ้นแล้วเจ๊ร้านขายไข่เขาก็บอกว่าอยากได้ไข่เยอะอยากได้ไข่เพิ่ม เราก็ต้องเพิ่มจำนวนนกทีนี้ เราก็เพิ่มมาเป็น2,000ตัว อืม ก็คือก็ยังไปได้ ขายได้ เราก็เลยอยากมันก็ต้องเพิ่มขึ้นอีกเพื่อที่ว่าเพราะว่าเราจะทำอาชีพเดียวมันต้องทำเพิ่มขึ้น